โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งมีภาษาไทยด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยประกาศจะมีแผนเปิด Open Beta เนี่ยในเดือนธันวาคมก็คืออีกประมาณแค่ไม่กี่วันประมาณ15-16 วันนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกม3ก๊กมีชื่อว่า Mythic 3ก๊กนั่นเองนะครับเนาะหรือว่าตำนาน3ก๊กก็เรียกได้ว่าเกม3ก๊กเข้ามาอีกแล้วแต่หลักๆคือมันมีภาษาไทยด้วยเกมนี้หลายๆเกมบางเกมที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นพวกภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยเข้ามาแบบเป็นภาษาไทยเลยแล้วก็เป็นเกมรูปแบบ Idle RPG แบบสะสมตัวละครซึ่งภาพเนี่ยค่อนข้างโอเคแบบสวยมากๆจากที่ดูมานะครับอันนี้คือภาพนะ ตัวนี้สังเกตว่าเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเราไปเข้าอยู่ในตัวของ Play Store เนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ตัวละครที่อยู่ในเกมเนี่ยจะประมาณนี้ เผื่อใครเคยเล่นเนี่ยคอมเมนต์หน่อยละกันแล้วก็ถ้าใครเคยเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันมาเนี่ยสามารถทิ้งชื่อภาษาจีนภาษาไต้หวันให้ได้นะเดี๋ยวผมลองไป test ระบบให้ดูได้เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นเกมนี้เลยนะครับนะไม่ผ่านตาเลยเพิ่งเห็นนี่แหละนะครับก็น่าติดตามอยู่อ่ะหลักๆเนี่ย skill จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีกดถึงคูณ5นะสังเกตนะครับคือมันกดได้เร็วสูงสุดคูณ5 auto skip ก็มีว่ะ ว่ะง่ายอยู่ง่ายอยู่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการอัพตัวสังเกตนะมันจะมี5ดาวใช่ไหม5ดาวเหลือง5ดาวแดงต่อไป5ดาวรุ้งแน่นอนชัวร์ๆซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการ awake ระดับแบบว่าเป็นตัวละครพิเศษหรือเปล่าเพราะเกม3ก๊กหลายๆเกมเนี่ยจะมีการอัพถึงขั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็น awake อีกตัวละครหนึ่งประมาณนั้นแล้วก็ระบบนี้สังเกตนะครับมันจะมีระบบไขว้ลูกศรใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นระบบสืบทอดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกมนี้สามารถสืบทอดดาวได้แบบเราทำดาวตัวละครนี้เยอะมากๆเนี่ยแล้วเราไปย้ายให้ก๊กตัวเองหรือว่าสีตัวเองนะสมมตินะเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยเกม3ก๊กจะมีแบบนี้ก็คือทำตัวละครหลักของเราเนี่ยให้ได้ไกลก่อนแล้วมันจะมีตัวละครเกลือที่มันเปิดได้ง่ายมากๆแล้วพอเราทำตัวละครเกลือมากๆเนี่ย เราค่อยย้ายดาวเว้ยอาจจะใช้ตำลึงประมาณ 3,000 ตำลึงส่วนใหญ่นะครับแล้วค่อยย้ายดาวอันนี้คือเทคนิคในการเล่นผมคิดว่าระบบนี้น่าจะเป็นระบบการย้ายดาว ส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆเกมทำตัวกากตัวเกลือก่อนครับตัวที่มันออกกาชาง่ายๆซึ่งเกม3ก๊กหลายๆเกมเนี่ยมันจะมี rate ตัวละครที่แบบเป็นตัวละครระดับ SSR ก็จริงนะแต่ว่า rate ไม่เท่ากันครับ rate บางตัวคือ 1% rate บางตัวคือ 0.2% rate บางตัวคือ 0.01% อย่างเงี้ย ทั้งๆที่มันเป็นธาตุไฟดินน้ำลมเหมือนกันแล้วแสงมืดนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับหายากกว่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย การย้ายดาวเนี่ยมันจะไม่สามารถย้ายข้ามก๊กได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำก๊กนี้ให้สุดไปเลยตัวนี้แล้วค่อยไปย้ายดาวให้ตัวอื่นไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีระดับของตัวละครหรือเปล่าแบบอารมณ์ประมาณระดับ SSR ก็จริงแต่เป็นระดับ SSR ระดับขุนพลอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่สามารถโอนย้ายดาวให้กันได้มันก็ต้องแบบมาดูด้วยว่าเอ้ยข้อจำกัดของแต่ละเกมเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เพราะว่าใครเคยผ่าน3ก๊กมาก็จะรู้ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น ultimate ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ultimate ของตัวละครหลักเราเลยหรือเปล่านะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวละครเนี่ยยัดได้ประมาณ 6 ตัว เพราะว่าเขาเคลมว่าเป็น 6v6 ใช่ไหมนะประมาณนี้ น่าจะมีทำความสัมพันธ์กับสาวๆแล้วก็ได้แต้ม skill ได้แต้มพวก status attack เลือดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ แสดงว่ามีตัวละครระดับสีฟ้า สีม่วง สีส้มแล้วก็สีแดง ไม่แน่ใจว่าสีแดงสูงสุดหรือเปล่าแต่ปกติเนี่ยสีแดงจะเหนือกว่าสีทองแต่เนี่ยทำไมมันทำสีทองอลังการจังผมก็เลยไม่แน่ใจแล้วว่าเกมเนี้ยสีไหนเนี่ยคือระดับสูงสุดถ้าดูจากตัวนี้คือสีทองใช่ไหมแต่ปกติเกมอื่นเนี่ยมันจะไล่จากแบบสีเขียวฟ้าม่วงส้มแล้วก็แดงใช่ไหมอันเนี้ยมีทองซึ่งบางทีก็เป็นทองแล้วค่อยแดงใช่ไหมเพราะว่าเกมสามก๊กส่วนใหญ่เนี่ยระดับสีแดงคือสูงสุดแล้วแล้วก็ค่อยทำขึ้นระดับสีลุ้งประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเรามาดูใน Google Play ครับลงทะเบียนครบ1ล้านคนแล้วนะครับประมาณนี้ นี่ครับเห็นไหมสังเกตเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับประมาณนี้นะเป็น 6 vs 6 นะครับ แล้วก็มีการอัพตัวละครอัพเลเวลขึ้นง่าย การใช้น้อยอะไรประมาณนั้นก็อาจจะเป็นการใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างน้อยอัพเลเวลตัวละครขึ้นเร็วเนาะก็เป็นเกมสไตล์ Idle RPG นะครับเนี่ยสลับฮีโร่อย่างรวดเร็วโดยไม่มีความสูญเสียเฮ้ย อย่าบอกว่าการย้ายดาวครับอย่าบอกว่าการย้ายดาวเนี่ยไม่มีทรัพยากรนะแสดงว่าถ้าเกมนี้การย้ายดาวไม่มีทรัพยากรนี่มันครับบอกเลยว่ามันการทำตัวละครการบิ้วตัวเนี่ยง่ายอัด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 มาตัวหนึ่งให้เก่งแล้วก็ค่อยย้ายดาวย้ายดาวย้ายดาวเฮ้ยน่าสนใจครับใครเคยเล่นเนี่ยทิ้งชื่อไปหน่อยเดี๋ยวผมไปหามาเล่นเหมือนกันนะน่าเล่น เพราะว่าเดือนธันวาเปิดนะอีกแค่ไม่กี่วันเองครับประมาณอีกแค่ประมาณ20วันอย่างเงี้ยนะครับประมาณอีกประมาณไม่ใช่20วันสิอีกประมาณ10วันก็เป็นเดือนธันวาแล้ว11วันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เติมไปอีกประมาณสัก20วันเนี่ยประมาณวันที่10กว่าๆเกมอาจจะเปิดประมาณนี้นะครับน่าเล่นเหมือนกันนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเผื่อใครแบบว่าอยากหาเกม3ก๊กอยากหาเกม Idle RPG ใหม่เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะส่วนตัวผมว่านะครับก็เป็นอะไรที่แบบถ้ามันเขียนตามที่เขาบอกนะว่าสลับตัวละครฮีโร่ไม่มีความสูญเสียเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะไม่ใช้ทรัพยากรใช่ไหมแล้วเราก็ย้ายตัวละครเล่นเรื่อยๆได้เว้ยแบบบิวตัวนี้บิวตัวนี้ตัวนี้อาจจะใช้ลงตรงนี้ตัวนี้อาจจะใช้ลงตรงนี้คล้ายๆกับตัวของ X-Dog อ่ะ X-Dog อ่ะการย้าย ทรัพยากรเนี่ยการย้ายเลเวลการย้ายอะไรมันไม่เสียอะไรเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับการย้ายทรัพยากรเนี่ยมันอาจจะคือการย้ายเลเวลเฉยๆก็ได้อาจจะไม่ใช่การย้ายดาวนะ ไอตัวสลับฮีโร่อย่างรวดเร็วเนี่ยที่ผมคิดเนี่ยก็คือการย้ายเลเวลน่าจะไม่ใช่การย้ายดาวเพราะว่าการย้ายดาวเนี่ยมันต้องสูญเสียทรัพยากรอยู่แล้วนะครับคิดว่านะผมมองว่าเกม3ก๊กน่าจะต้องมีย้ายดาวนะครับแต่ว่าย้ายทรัพยากรแบบอารมณ์ประมาณเลเวล100ตัวนี้กลายเป็นเลเวล100ตัวนี้อาจจะไม่เสียอะไรเหมือน X-Dog อ่ะX-Dog ก็ไม่เสียอะไรเหมือนกันนะครับน่าจะประมาณนั้นแหละเพราะมันเป็นเกม Idle RPG นะครับก็เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับ ถ้าเรามีแบบว่าข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปหาคลิปมาดูแล้วแหละนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเป็นประมาณไหน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ